ซากเทวสถานร้างกลางป่าลึก ในภาคเหนือ ยืนตระหง่านอยู่เบื้องหน้าทีมวิจัย มันเป็นสถานที่ที่ไม่อยู่ในแผนที่ท่องเที่ยวใด ๆ และดูเหมือนจะถูกลืมเลือนไปจากความทรงจำของชาวบ้าน อาจุนเดินเข้าไปใกล้เสาศิลาต้นหนึ่งที่มีรอยแกะสลักประหลาด รอยนั้นคล้ายกับรูปงาช้างที่กำลังทิ่มแทงลงบนพื้นดิน แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจที่สุดคือส่วนบนของเสาที่ควรจะเป็นรูปสลักใบหน้าของเทพเจ้าหรือสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ กลับถูกทุบจนแหลกละเอียดอย่างตั้งใจ นี่ไม่ใช่ความเสียหายตามธรรมชาติ และไม่ใช่ฝีมือของพวกหัวขโมยวัตถุโบราณด้วยครับ อาจุนพลงใช้นิ้วลูบไปตามรอยกระเทาะที่ยังดูคมชัด มันคือการลบ การทำลายเพื่อไม่ให้ใครระบุอัตลักษณ์ของผู้อยู่บนยอดเสานี้ได้ บรรยากาศรอบตัวเริ่มเปลี่ยนไป กลิ่นสาบสางที่รุนแรง คล้ายหนังสัตว์เก่าๆ ผสมกับกลิ่นดินเปียกโชยมาตามลม ดรพิมพ์ชนกและดรโจนาธานต่างมองหน้ากันโดยไม่ได้นัดหมาย ร่องรอยการทำลายที่รุนแรงนี้บอกเราว่า มีใครบางคนในอดีตหวาดกลัวสิ่งที่อยู่บนเสานี้มาก จนต้องยอมทำลายศิลปะอันล้ำค่าเพื่อความสบายใจ หรือไม่ สิ่งที่อยู่บนเสานั่นเองที่สั่งให้พวกเขาทำเพื่อป้องกันไม่ให้มนุษย์หน้าไหนจำหน้าตาของมันได้อีกต่อไป